เขาเดินผ่านหน้าร้าน แล้วเขาก็เอ่อเข้ามาถามว่าเอ่อมีมีงานให้ทำไหม ถ้ามีว่างอ่ะเรียกเขาได้นะ
ก็ให้คุณลุงมาช่วย <laughs> ถามอยู่ว่าคุณลุงทำไหวไหม ไหวเขาอยากได้แบบ
อยากทำ
อยากทำอยากได้มีรายได้พิเศษอยากมีสตังค์ไปจุนเจือครอบครัวอะไร
อยากหารายได้ใช่ เขาเดินผ่านหน้าร้าน แล้วเขาก็เอ่อเข้ามาถามว่าเอ่อมีมีงานให้ทำไหม มีตำแหน่งอะไรว่างไหม ก็เลยว่าช่วงนั้นมันยังเต็มอยู่ เขาติดต่อมาตั้งแต่ช่วงโควิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
โควิดเลย
เออเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอ่อมาทำงานอะไรแถวนี้
ใช่
แต่เราเราไม่ได้ถามเขาค่ะเอ่อแต่เราก็บอกว่าเออช่วงนี้ยังเต็มอยู่นะคะคุณลุงเออบอกว่า
อืม อืม
ถ้ามีว่างอ่ะเรียกเขาได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราไปเรียกเขาตอนไหนยังไงถึงมาทำงานที่ร้านคะ
เพิ่งเริ่มเร็วๆเนี้ยค่ะ
เริ่ม
วันพอดีวันนั้น
ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าช่วงเอ่อช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ก่อนหน้าเนาะเพราะว่าหลังโควิดเราก็พอมีลูกค้าขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็เลยว่าเออพอมีงานหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ให้ลูกคุณลุงไม่ได้ทำทุกวันนะคะทำเป็นแบบพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์อะไรอย่างนี้ก็ก็ให้คุณลุงมาช่วย
อืม ค่ะ อืม
<laughs> แต่
ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบรับคุณลุงเขาทำงานเพราะแกก็อายุเยอะแล้วหลายคนก็มองว่าแบบมันจะทำงานได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ถามสุขภาพอยู่นะถามอยู่ว่าคุณลุงทำไหวไหมไหวเขาอยากได้แบบ
อืม
อยากทำ
อยากทำอยากได้มีรายได้พิเศษหารายได้พิเศษอะไรอย่างนี้ก็เลยถามว่าคุณลุงอยู่กับใครอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่กับแม่
อยากหารายได้ใช่
อยู่กับแม่
เออ เหมือนกับว่า
บ้านเขาไม่ได้อยู่แถวนี้เนาะอยู่ไกล
ใช่ค่ะเขาบอกอยู่นั่งเขาบอกมายังไงบอกนั่งรถไฟฟ้ามา
ใช่
โอ้อายุเจ็ดสิบ
นั่งรถไฟฟ้า
ใช่อยู่อยู่แยกอสมทนะคะมานี่มันไกลมากนะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแยกอสมท
ใช่ใช่ใช่คนละโซนเลย
คนละโซนเลยนะคะ ใช่ค่ะใช่
ใช่
อืมวินาทีที่เราแบบรู้ว่าคุณลุงอยากจะทำงานกับเราตอนนั้นเราคิดอะไรยังไงเราถึงรับเขาตัดสินใจรับเขา
อืม
ก็อยากช่วยอ่ะเนาะ
ช่วยเขาบอกเขาอยากหารายได้พิเศษก็คือคนแบบอยากมีสตังค์ไปจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่เราก็ให้ทำอย่าอย่าทำเยอะนะอะไรอย่างนี้แต่เขาอยากช่วยอ่ะเขา
อ่าประมาณนั้น
ค่ะ
อยากคือให้เงินเหมือนกับว่าเราให้น้ำจิตน้ำใจเขาก็ไม่เอาเขาบอกเขาอยากจะทำงานอะไรอย่างนี้
เขามีเอาน้ำเต้าหู้
ใช
มันต้ม่ขิงอะไรอย่างเงี้ยมาฝากไม่ใช่มามาแค่น้อยๆนะเอามาเป็นสิบอ่ะคือฝากทุกคนในร้านเลยอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแกน่ารักมาก
เป็นยังไงพอแบบมามามาทำงานกับแกแล้วแบบ
อืม กูรู้สึก
แกเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะเรียบร้อย
ไม่ค่อยพูด ใช่
แล้วก็ทำ
ก็ทำของเขา
คือ เขาบอกว่าอันอันไหนทำได้ก็ทำเขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีไปช่วยล้างผัก แล้วตำแหน่งที่เขาอยากจะทำคือแบบอะไรก็ได้อยู่ในครัวก็หั่นผักอะไรแบบเป็นผู้ช่วยกุ๊กก็ได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่
ได้หมดเลยอืมปกติแกทำอะไร
ก็ก็เคยถามสมัยก่อนเพราะเขาไปเคยเป็นกุ๊กมาเขาว่าอย่างนี้อืม
แกก็อายุเยอะนะครับ แล้วก็แกสู้สู้ชีวิตนะครับผม
อืม
สู้ชีวิตก็คือเอ่ออยากให้เรื่องราวมันแบบว่า คน
สะท้อนสังคม
ใช่ครับผม
ว่า
คนอายุเยอะอย่างนี้
ยังใจสู้อ่ะ
ยัง ใช่ครับผมดิ้นรนครับผม
อืมจริง
นี่เราทำงาน
ใช
ครับผมใช่ค่รับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ